สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตั้งค่านะครับ ผมขอไปไวนะครับวิดีโอจะได้ไม่ยืดเยื้อนะครับ ก็เข้ามาที่เมนูนะครับ Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อันดับแรกที่ให้เราทำเลยก็คือการตั้งค่าในเรื่องของ โทเค็นนะครับ ก็คือให้เราคลิกที่ step 1นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยโปรแกรมก็จะเปิดหน้า eBay ออกมานะครับ ให้เราล็อกอิน eBay ให้เรียบร้อยนะครับ เป็นการ ขั้นตอนนี้เป็นการเชื่อมโยงนะครับ ระหว่างโปรแกรมกับ eBay นะครับ หลังจากนั้นกดล็อกอินเสร็จนะครับ เราก็ I agree ให้เรียบร้อยนะครับ พอขึ้นว่า thank you เรียบร้อยแล้วนะครับ thank you นะครับ เรากลับมาที่แท็บแรก แท็บนี้ยังไม่ต้องปิดนะครับ กลับมาที่แท็บแรกแล้วกด get ที่ step 2นะครับ click here get API นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย ระบบจะทำการดึงโทเค็นในหน้าที่เราเปิดอยู่เนี่ยมานะครับ แล้วก็เซฟเป็น 4 ช่องแบบนี้นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ หลังจากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ ตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของราคานะครับ ส่วนต่อมาคือเรื่องของราคา ราคานะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ 1 ก็คือ margin margin แปลว่ากำไรนะครับ margin ก็จะแบ่งออกเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นดอลลาร์นะครับ margin เนี่ย สมมุติเราอยากได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติผมอยากได้กำไร 5%ก็ใส่ไป 5%นะครับ แล้วเราอยากได้กำไรเพิ่มที่เป็นดอลลาร์ด้วย ก็คือสมมุติผมอยากได้ 1 ดอลลาร์ก็ใส่ไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ PayPal fee นะครับ ก็ PayPal fee ปกติจะ 3.9% บวก 0.3 ดอลลาร์นะครับ อันนี้คือ PayPal fee ที่เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็นดอลลาร์นะครับ แล้วก็ eBay fee ก็คือ 10%ก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ สูตรก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าอยากรู้สูตร ก็ดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ โอเค หรือถ้าใครอยากได้กำไร เพิ่มขึ้นสัก 10%ก็ใส่เลข 10 ก็ได้นะครับ หลังจากนั้น offer นะครับ offer เนี่ยก็คือการตั้งให้ลูกค้าเนี่ยสามารถยื่นข้อเสนอต่อรองราคามาได้ ถ้าเราเปิดการใช้งานก็ enable ตรงนี้ขึ้นมานะครับ accept price ก็คือ ราคาที่จะให้ eBay ยอมรับ ข้อเสนอของลูกค้านะครับ ก็คือลดลงมาจากราคาต้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ราคาใน eBay 100 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราใส่ accept price ตรงนี้นะครับ 30 ผมใส่ 30 นะครับ 30 เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตั้งว่า accept price ใน eBay เท่ากับ 30 ในที่นี้คือจะเห็นว่าหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 30% นะครับ เพราะฉะนั้น accept price ตรงนี้จะเท่ากับ 70 ดอลลาร์นะครับ คือมันจะเอา 100 ดอลลาร์คือราคาของ eBay ตั้งเนี่ยไปลบกับ 30% นะครับ เหลือ 70 เหลือ 70เหลือ 70%ก็คือ 70 ดอลลาร์นะครับ เพราะว่าราคามันคือ 100 ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าต่อราคามาสูงกว่า 70%ขึ้นไป eBay จะรับเงื่อนไข แล้วก็ขึ้นว่าโซอัตโนมัติให้นะครับ ต่อมานะครับ decline price นะครับ decline price คือ สมมติในที่นี้ผมใส่ไป 40%สมมติราคา eBay ขายอยู่ที่100ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ decline price ผม 40%มันก็จะ ตั้งใน eBay เป็น60 ดอลลาร์นะครับ60 ดอลลาร์ คือมันจะเอา decline price ไปลบ 40ออกเปอร์เซ็นต์จากราคาต้นนะครับ ก็จะเหลือ 60%ก็คือ 60 ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าเสนอราคาต่อราคามาต่ำกว่าราคา 60%นะครับ eBay ก็จะตัด ข้อเสนอนั้นทิ้งไปโดยที่ไม่ต้อง message มารบกวนเรานะครับ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของ accept price decline price นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยชอบใช้เพราะว่าจะมีข้อความเข้ามากวนตลอดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ description นะครับ description ก็จะมีตัวแปรให้เยอะแยะเลยนะครับ ตามนี้นะครับ เราก็ ทำ description ปกตินะครับ ก็อยากให้เป็น ก็พิมพ์อะไรลงไปนะครับ อยากให้เป็นตัวหนาก็กดนะครับ ระบายกดเป็นตัวหนานะครับ ถ้าอยากให้ตรงไหนเป็น title เอา title มาแทรก เราก็ต้องเอาตัวแปรเข้ามาแทรกนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ title นะครับ copy มาแล้วก็เอามาใส่เป็นตัวแปรเข้าไป เวลาโปรแกรมมันดึงมา มันจะเอา title มาใส่ให้ตรงนี้นะครับ description ก็เอาตัวแปร description มาใส่นะครับ ตรงนี้ copy มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะดึง description มาโชว์ให้ในตำแหน่งนี้ feature bullet นะครับ เนี่ยเราก็ copy ขอโทษครับ เราก็ copy feature มาครับ feature นี้นะครับ ก็มาใส่ ส่วน UPC EAN ก็ copy มาได้หมดนะครับ copy มาได้หมด ก็ item size นะครับ ก็เอาตัวแปรมาใส่แล้วก็คูณกันเป็นอย่างนี้ได้หมดนะครับ คราวนี้รูปภาพ ตัวแปรรูปภาพนะครับ ก็คือ copy image นะครับ วิธีใส่นะครับ สมมุติผมจะใส่รูปภาพใต้ title นะครับ ก็เลื่อนมาตรงกลางนะครับ enter แล้วก็ เลื่อนมาตรงกลาง หลังจากนั้นกดไปที่รูปนี้นะครับ รูปภาพแล้วเราก็ใส่ตัวแปรอย่างนี้ลงไปเลยนะครับ ตัวแปร title นะครับ แล้วกดตกลง มันก็จะขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะเอา title เอาเวลาโปรแกรมมันดึงมา มันจะเอารูปภาพมาแทรกให้ณตำแหน่งนี้นะครับ แค่นี้เอง แต่ผมมีรูปภาพอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว ผมขอลบตรงนี้ออกนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ detail of listing นะครับ detail of listing quantity of listing เวลาเราลงจะให้โปรแกรมมัน set quantity หรือจำนวนสินค้าเท่าไหร่ ผมให้มันลง 1 ก็พอนะครับ handling time นะครับ ก็คือระยะเวลาการแพ็คของของเราว่าจะแจ้งลูกค้าไว้ว่ากี่วัน ของผมใส่ 1 วัน หรือบางคนอาจจะใส่ 2 วันก็ได้นะครับ หรือ 3 4 5 วันแล้วแต่เรานะครับ duration of listing นะครับ เราจะ ให้ listing นี้อยู่บน eBay กี่วันนะครับ 30 วันก็เลือก 30 day หรือจะเป็น good till cancel ก็เลือก GTC ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็เลือกเป็น good till cancel นะครับ use tax table ก็คือให้ eBay เก็บ tax กับลูกค้าด้วย เก็บค่าภาษีกับลูกค้าด้วย ก็ enable ไว้นะครับ Return Policy Access นะครับ ก็คือมีให้เงื่อนไข policy นะครับ เงื่อนไข policy ผมก็ enable ไว้นะครับ แล้วก็รับคืนของภายใน 30 วัน ผมก็เลือก 30 วัน แล้วก็ shipping cost นะครับ จ่ายโดยใครก็ให้ buyer เป็นคนจ่ายนะครับ ส่วน return policy description ถ้าไม่มีก็พิมพ์เข้าไปว่า not description ก็ได้นะครับ not description payment นะครับ ก็เป็น email PayPal นะครับ email PayPal แล้วก็ currency นะครับ ก็คือเป็นหน่วยเงินนะครับ ปกติก็จะเป็น USD ตัวใหญ่ก็ copy มาใส่นะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วก็ immediate payment นะครับ ก็คือตั้งให้ลูกค้าจ่ายเงินได้ทันทีนะครับ ก็ enable ไว้ด้วยนะครับ หลังจากนั้น shipping นะครับถ้าอยากเป็น expedite shipping นะครับ ก็ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ เป็น UPS 2 day นะครับ ตามหลักสูตรของอาจารย์เจนะครับ หรือถ้าใครอยากได้ shipping เป็น standard นะครับ ก็เลือก standard นะครับ มีให้เลือกเยอะแยะนะครับ โอเค คราวนี้ผมเลือกเป็น expedite shipping นะครับ แล้วก็ shipping service cost ผมเลือก0ก็คือผมจะไม่เก็บลูกค้านะครับ เกี่ยวกับการส่ง เพราะว่าผมจะเสนอเป็น free shipping นะครับ แล้วก็ additional cost ก็เป็น0เช่นกันนะครับ หลังจากนั้น location นะครับ เราขาย dropship ในประเทศ US เราก็เลือก US นะครับ แล้วก็ location คือประเทศที่เราจะมีคือของเราอยู่เนี่ยอยู่ในประเทศอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นนิวยอร์กหรือเนวาดานิวเจอร์ซีย์อะไรก็แล้วแต่เรานะครับ ก็กรอกไปแล้วก็postcode ของรัฐนั้นๆด้วยนะครับกรอกไปหลังจากนั้นกด save ครับ พอกด save เสร็จนะครับ มาที่เมนูต่อมานะครับ Block and Remove นะครับ Block and Remove มันก็จะช่วยเรานะครับคำว่า block keyword คือ ถ้าโปรแกรมมันไปดึงสินค้าแล้วเจอคำพวกนี้อยู่ใน title หรือเจออยู่ใน feature หรือเจออยู่ใน description นะครับ โปรแกรมจะทำการบล็อกไม่ดึงสินค้านั้นลงใน eBay ให้นะครับ เพราะว่าจะได้ช่วยลดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์ของสินค้าบางอย่าง หรือบางสินค้าที่เราไม่ต้องการลง อย่างเช่น ผมไม่อยากจะลงขาย อย่างเช่นพวก book หนังสือ พวกเกมอย่างเงี้ยผมไม่อยากขายในเรื่องของ dropship ผมก็จะบล็อกคำพวกนี้ไปเลย ถ้าโปรแกรมเจอมันจะไม่ดึงมาลงให้นะครับ พวกถุงมือนะครับ glove shoes นะครับ boot อย่างเงี้ยผมก็จะไม่ลงด้วย เพราะว่าของพวกนี้มันมีไซส์มีขนาดนะครับ เวลาเรา dropship ไปเนี่ย แล้วเราไม่ได้ใส่ขนาดไว้นะครับ แล้วเวลาเราขายได้ มันก็จะไม่รู้ว่าลูกค้าต้องการขนาดอะไรก็จะมีปัญหาอีก ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ขายเลือกที่จะบล็อกไปเลย ถ้าเจอคำพวกนี้อยู่นะครับ หรือ DVD CD เนี่ยผมก็จะไม่ขาย ส่วนข้างล่างนะครับที่เป็นชื่ออันนี้คือชื่อแบรนด์ต่างๆ ที่มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับ ผมก็ใส่ไว้เลย ถ้ามันเจอคำพวกนี้ก็ไม่ต้องดึงมาให้ผมนั่นนะครับ โอเค ต่อไป remove keyword Remove keyword คือ ถ้าโปรแกรมเจอคำพวกนี้อยู่ใน title อยู่ใน description หรืออยู่ใน feature bullet เนี่ย โปรแกรมจะลบคำพวกนี้ออกจาก ตำแหน่งนั้นให้เลย สมมติมีคำว่า Amazon อยู่ใน title นะครับ โปรแกรมเจอปุ๊บ โปรแกรมลบคำว่า title ทิ้งให้นะครับ หรือโปรแกรมเจอคำว่า warranty อยู่ใน ส่วนของ description ของใน Amazon มันดึง description ของ Amazon มาปุ๊บ มันก็จะลบคำว่า warranty ออกให้นะครับ ไม่ได้บล็อกนะครับ คือมันดึงมาได้ปกติแต่ลบให้นะครับ เพื่อป้องกัน อาจจะไม่อยากให้ลูกค้ารู้ว่าเราเอามาจาก Amazon นะครับ โปรแกรมก็จะลบให้ หรือเราอยากลบคำว่า อะไรอื่นๆ เราก็พิมพ์เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ วิธีการพิมพ์นะครับ สมมุติ เราพิมพ์เข้าไป Amazon แล้วเราก็กดแท็บแท็บนะครับ หรือลูกน้ำก็ได้พอเรากดลูกน้ำเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นคำใหม่ เราก็พิมพ์คำใหม่ไปได้นะครับ เราก็กดลูกน้ำนะครับ มันก็จะขึ้นคำใหม่นี้นะฮะ สมมติผมเอาเท่านี้ผมก็กด save ส่วนต่อมานะครับ tag and revise นะครับ tagging and revise นะครับ คือ อันนี้คือ เครดิตนะครับ คือ ebaylistpro เวอร์ชันใหม่นะครับ จะมีเครดิตก็คือเหมือน point นะครับ มาเกี่ยวข้องเพื่อจะช่วยในการ revise แล้วก็ลงสินค้าให้เรานะครับ ก็คือสมมติผมยกตัวอย่างนะครับ ในร้านมี 100 ชิ้นนะครับ 100 ชิ้น โปรแกรมเนี่ยจะต้องมีการไปเช็คข้อมูลเช็คราคาใน eBay เช็คราคาใน Amazon ด้วยว่ามีชิ้นไหนราคาขึ้นหรือราคาลงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นสมมติ พบว่าสินค้าราคาวันนี้นะครับ วันนี้พบว่า สินค้าราคาขึ้นนะครับ 30 ชิ้นนะครับ ขึ้นแล้วลงด้วยนะครับ ลง 30 ชิ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมนะครับ โปรแกรมจะต้องไป revise นะครับ ก็คือไปแก้ไขราคา 30 ชิ้นนี้นะครับ ในeBay นะครับ การ revise นะครับ การเช็คราคาเนี่ย โปรแกรมก็จะลบ 1 เครดิตนะครับ ลบ 1 เครดิต โอ้ยโทษทีครับ ลบ 1 เครดิตนะครับ คือสมมุติเรามี 100 ชิ้นนะครับ แล้วเราตั้งว่าให้มันไปเช็คแล้วก็ revise ทุกๆ 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย 1 วันนะครับ เราจะใช้นะครับ จะใช้ 100 เครดิตนะครับ พอเรามี 100 ชิ้นใช่ไหมครับ วันหนึ่งโปรแกรมมันก็ต้องไปเช็ค 100 ชิ้นนั้นให้เรา เพราะฉะนั้นวันนั้นเราก็จะเสีย 100 เครดิตนะครับ 100 เครดิต วันที่ 2 ก็เสียอีก 100 เครดิตนะครับ วันที่ 3 ก็เสียอีก 100 เครดิต อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หรือถ้าเราเร่งรอบเราอยากให้มันเช็คแล้วก็ revise เร็วๆนะครับ เราก็เปลี่ยนมา 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งมันก็จะ revise ทั้งหมดกี่ครั้งครับ4เอา 24 คือวันหนึ่งมี 24 ชั่วโมง แต่เรา revise ทุกๆ 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ revise ทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องใช้ point ถึง6ลบ600 เครดิตต่อวันนะครับ ต่อวัน เพราะว่าเรามีสินค้าอยู่ 100 ชิ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีมากกว่านี้ก็คูณไปนะครับ คูณไป เพราะว่าที่ผมจะต้องนับเป็นเครดิต เพราะว่ายิ่งเรา revise เยอะหรือมีการ tracking เยอะเนี่ยผมจะต้องใช้เซิร์ฟเวอร์เยอะขึ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลูกค้าต้องการจะ revise เยอะ tracking เยอะเนี่ยผมจะต้องเช่าเซิร์ฟเวอร์เยอะขึ้นต้นทุนผมก็ต้องเยอะขึ้นด้วย ก็เก็บตามความเป็นจริงอะนะครับ มันจะได้แปรผันตามกันนะครับ ก็ผมก็เลือกเป็น revise ทุกๆ 24 ชั่วโมงแล้วกันเช็คและ revise ทุกๆ 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของ protect ก็คือการป้องกันนะครับ ถ้าสินค้า out of stock เราจะให้โปรแกรมทำยังไงกับมัน จะแก้ไขราคาคูณ 2 เท่าไหม หรือคูณ 4 เท่าไหม หรือว่าจะเปลี่ยนแปลง quantity เป็น 0 ส่วนมากผมใช้ตัวนี้นะครับ คือถ้ามัน out of stock เราไม่มีส่งอยู่แล้วนี่ เราก็เปลี่ยน quantity เป็น 0 ไปเลยนะครับ คือเปลี่ยน quantity ใน eBay เป็น 0 นะครับ ต่อไปนะครับ protect เกี่ยวกับเรื่องถ้าไม่ใช่ Prime ล่ะ เราจะทำยังไงกับมัน บางคนก็ใช้ราคาคูณ 4 นะครับ เพราะว่าคือถ้าไม่ใช่ Prime ก็แสดงว่ามีคนอื่นส่งได้ คือเป็น user ขาย เราก็ขายแพงหน่อย ถ้ามันขายได้ก็ให้ user นั่นแหละส่งก็ได้ หรือว่าจะใช้ quantity เป็น0ก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวผมเลือกอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็กด save นะครับ หลังจากนั้นในหน้าของในหมวดของเครดิตนะครับ หน้านี้ก็จะบอกว่าเรามีเครดิตอยู่เท่าไหร่ เครดิตปัจจุบันนะครับ แล้วก็ในส่วนข้างล่างนี้ก็คือเป็นการประมาณการนะครับ ว่าเราจะต้องใช้เครดิตเท่าไหร่นะครับ สมมติผมมีสินค้าอยู่ในร้าน 100 ชิ้น ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะให้มันเช็คแล้วก็ revise ทุกๆ 24 ชั่วโมง ผมก็ให้ calculate per month นะครับ ดูว่า 1 เดือนเนี่ยผมจะต้องใช้เท่าไหร่ ถ้านะครับมันก็จะขึ้นมาถ้าคุณมีนะครับ 100 ชิ้นสำหรับการติดตามสินค้าเนี่ย แล้วก็คุณเนี่ยจะต้อง revise ทุกๆ 24 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งเนี่ย คุณก็จะต้องใช้ 3,000 เครดิตต่อเดือนนะครับ 3,000 เครดิตต่อเดือน อันนี้ก็คือเป็นการประมาณการนะครับ หรือถ้าคนมีเยอะหน่อยมี1,000 ชิ้นนะครับ แล้วก็จะ revise วันละครั้งนะครับ ก็ให้ calculate มานะครับ ก็ใช้ 30,000 ชิ้น30,000 เครดิตต่อเดือนนะครับ เมนูต่อมานะครับ payment แล้วก็คือเป็นการจ่ายเงินแล้วก็การซื้อเครดิตนะครับ ถ้าต้องการซื้อเครดิตก็เลือกซื้อได้ครับ 10,000 เครดิตเท่านี้บาท 30,000 100,000 เครดิต 500,000 เครดิตก็จะถูกลงเรื่อยๆนะครับ ก็เลือกซื้อได้ อันนี้ก็คือเป็นประวัติการจ่ายเงินนะครับ ประวัติการจ่ายเงินของเรา ส่วนต่อมานะครับ change password ก็คือการเปลี่ยน password นะครับ การเปลี่ยน password ก็คลิกเข้าไปเราก็กรอกอีเมลนะครับ แล้วก็ระบบก็จะส่งอีเมลไปที่อีเมลเรา แล้วก็เป็นลิงก์ให้เปลี่ยน password นะครับ โอเคครับ จบนะครับ การตั้งค่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองไปใช้งานกันดูนะครับ สวัสดีครับ